ลูกฉันยังไม่ตาย ยังมีหญิงผู้หนึ่งอยู่ในเมืองสาวัตถี หญิงนั้นลูกตายแล้ว ก็เศร้าโศกร้องไห้ด้วยความรัก ว่ากันว่าหญิงนั้นอุ้มลูกที่ตายแล้ว ร้องไห้ไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ดูก่อนพ่อและแม่ทั้งหลายทั้งปวง บุตรฉันตายจงช่วยรักษาให้บุตรฉันรอดด้วยเถิด คนทั้งหลายได้ฟังจึงพากันว่าหญิงนี้เป็นหญิงบ้า บุตรตายแล้วยังอุ้มมาให้เขารักษาใครจะรักษาได้ ครั้งนั้นยังมีคนประกอบด้วยปัญญาจึงมีวาจาว่า ดูก่อนน้องหญิง ท่านจงไปหาพระพุทธเจ้าเถิด ท่านเป็นหมออันประเสริฐคงจะรักษาได้ นางจึงอุ้มบุตรที่ตายไปหาพระพุทธเจ้า ครั้งนั้นสมเด็จพระศาสดาจึงตรัสว่า ดูก่อนอุบาสิกา ท่านจงไปเที่ยวแสวงหาเมล็ดพันธุ์ผักกาด ในบ้านทั้งหลายที่เขาตายไม่ถึงเจ็ดชั่วตระกูล มาให้ตถาคตเถิด จะได้ทำยารักษา นางก็ดีใจจึงเที่ยวไปแสวงหาทั่วเมืองพาราณสี ก็หาไม่ได้ ไปถึงบ้านไหน เขาก็บอกว่าเคยตายทุกๆบ้านไป นางเที่ยวหาไม่ได้ จึงกลับมาทูลว่า ข้าพระองค์หาไม่ได้ สมเด็จพระจอมไตรจึงตรัสว่าดูก่อนนางกุมารี ความตายนี้มีทั่วไป สัตว์ทั้งหลายน้อยใหญ่ไม่เลือกหน้า ไม่ว่าผู้ดีเข็ญใจไร้ทรัพย์อัปปัญญา เกิดมาแล้วก็มีความตายเป็นที่สุด ไม่ว่ามนุษย์และสัตว์เดรัจฉาน บางทีตายตั้งแต่เด็ก บางทีตายตอนหนุ่ม บางทีตายตอนสาว ความตายนี้เป็นธรรมดาทั่วไป ท่านอย่าเศร้าโศกร้องไห้ร่ำไรไปเลย เมื่อสมเด็จพระศาสดาตรัสเทศนาจบลง ครั้งนั้นนางกุมารีมีสติ ละเสียซึ่งความเศร้าโศก เจริญวิปัสสนาก็สำเร็จพระโสดาปัตติผล ในโลกนี้เรื่องที่เราคิดว่าไม่น่าเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นได้ คนที่ยังไม่เคยลำบาก ไม่เคยเดือดร้อน ไม่เคยพลัดพรากจากของรัก อาจมองเรื่องนี้ว่าเป็นไปไม่ได้ คงไม่มีใครโง่ขนาดอุ้มลูกที่ตายเพื่อหายาที่จะช่วยให้ลูกฟื้น ความรักที่แม่มีต่อลูกนั้นมันมากเหลือเกิน เธอยอมโง่ ยอมบ้า แต่ไม่ยอมรับความเป็นจริง ความเป็นจริงของชีวิตที่ว่าสัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง วันนี้สนุกสนานเฮฮา พรุ่งนี้อาจเต็มไปด้วยน้ำตาแห่งการพลัดพราก เมื่อมันไม่แน่นอนอย่างนี้ ทำไมเรายังประมาทกันอยู่อีกหนอ เจริญธรรม